สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษครับ วันนี้พบกับผมอีกครั้งหนึ่งครับ กับมานะเติมใจ อาจารย์ประจำภาควิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ครับ คุณผู้ฟังครับ ช่วงนี้ก็เข้าสู่กลางเดือนสิงหาคมกันแล้วนะครับ ในบ้านเราครับก็เข้าสู่ช่วงกลางฤดูฝน ซึ่งโดยทั่วไปครับก็จะมีฝนตกชุกในหลายพื้นที่ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานี้เองนะครับที่ในบ้านเราก็มีฝนตกหนักอยู่ในหลากหลายจังหวัดเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ จังหวัดในภาคเหนือ แล้วก็ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะครับ ซึ่งหากคุณผู้ฟังนะครับได้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ หรือในภาษาอังกฤษนะครับเรียกว่า The Meteorological Department หรือว่ากรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็ได้มีการประกาศเตือนนะครับ มีการแจ้งเตือนประกาศเตือนภัยนะครับ ว่าจะเกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่ในบ้านเรานะครับ ซึ่งฝนตกหนักที่ว่านี้นะครับ ได้รับอิทธิพลมาจากพายุมู่หลาน หรือในภาษาอังกฤษนะครับ เรียกสั้นๆว่า Storm Mulan Storm Mulan นะครับ หรือว่าอาจจะเรียกเรียกยาวนิดนึงนะครับว่า Tropical Storm Mulan แปลเป็นไทยนะครับ ก็คือพายุหมุนเขตร้อนที่ชื่อว่ามู่หลานนั่นเองนะครับ พายุมู่หลานนี้นะครับ ได้ก่อตัวขึ้นบริเวณมณฑลยูนนานตอนใต้ของประเทศจีนนะครับต่อมาครับก็ได้อ่อนกำลังลงนะครับ เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงครับ แล้วก็เคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศจีนตอนใต้ครับ แล้วก็เรื่อยลงมานะครับ ถึงประเทศเมียนมาตอนบน แล้วก็ประเทศลาวตอนบนนะครับ เรื่อยลงมาจนถึงเวียดนามนะครับ ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเวียดนามนะครับ พายุนี้นะครับก็ ทำให้เกิดนะครับฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งในภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะครับจากข่าวพายุมู่หลานนี้เองนะครับ เชื่อว่าคุณผู้ฟังก็จะได้ยินคำศัพท์ในภาษาไทยนะครับ ที่พูดอยู่บ่อยๆ เกี่ยวกับฝนตก เกี่ยวกับพายุ เกี่ยวกับผลกระทบจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนี้นะครับ ในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับคำศัพท์ที่พบบ่อยนะครับ เกี่ยวกับสภาพอากาศจากข่าวพายุมู่หลานที่ว่านี้นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าคำคำแรกนะครับที่พบบ่อยที่สุดเลย ก็คือคำว่าพายุนะครับ เพราะว่าเป็นการพูดถึงพายุมู่หลานนะครับ เพราะฉะนั้นในข่าวหรือว่าในพยากรณ์อากาศนะครับ ก็มักจะพูดถึงคำว่าพายุ ซึ่งในภาษาอังกฤษนะครับ คำว่าพายุใช้คำว่า storm storm นะครับ เวลาที่เกิดพายุนะครับ ก็มักจะเกิดฝนตกหนัก แล้วก็ฝนตกต่อเนื่องกันนะครับ มักจะมีลมพัดแรง มีฟ้าร้องฟ้าแลบนะครับ โดยผลกระทบของพายุนะครับ ก็อาจจะทำให้บ้านเรือนเสียหายได้เนื่องจากมีการลมพัดแรงนะครับ อาจจะมีการทำให้เสาไฟฟ้าล้มนะครับ ต้นไม้ใหญ่หักโค่นลงมาได้นะครับ วันนี้นะครับก็จะขอยกตัวอย่างประโยคในภาษาไทยนะครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษว่า ถ้าภาษาไทยนะครับในข่าวพูดว่าพายุพัดต้นไม้หักโค่นหลายต้นนะครับพายุพัดต้นไม้หักโค่นหลายต้น ในภาษาอังกฤษนะครับจะใช้ประโยคว่าอะไรนะครับในภาษาอังกฤษอาจจะมีการลำดับคำในประโยคใหม่ ซึ่งแตกต่างในจากในภาษาไทยเล็กน้อยนะครับ ในประโยคนี้ครับอาจจะใช้ประโยคว่า A lot of trees fell down in the storm. A lot of trees fell down in the storm นะครับซึ่งก็แปลว่าพายุพัดต้นไม้หักโค่นหลายต้นนะครับคำว่า a lot of trees ก็แปลว่าต้นไม้หลายต้น fell down ก็คือหักโค่นลง in the storm ก็คือในช่วงที่เกิดพายุขึ้นนะครับ ต่อมานะครับเวลาที่เกิดพายุเกิดฝนตกหนักนะครับมักจะได้ยินคำว่าฝนตกหนัก แล้วก็ในพยากรณ์อากาศนะครับกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็มักจะใช้คำว่าฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับคราวนี้คำว่าฝนตกหนักครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า heavy rain heavy rain คำว่า heavy ก็แปลว่าหนักนะครับ rain ก็แปลว่าฝน รวมกันเป็น heavy rain ก็แปลว่าฝนตกหนักนะครับมาถึงคำว่าฝนตกหนักมากนะครับเพิ่มคำว่ามากเข้าไปนะครับในภาษาอังกฤษใช้คำว่า very เพราะฉะนั้นคำว่าฝนตกหนักมากนะครับเราก็ใช้คำว่า very heavy rain very heavy rain ก็แปลว่าฝนตกหนักมากนะครับคราวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นในข่าวถ้าบอกว่าฝนตกหนักถึงหนักมากจะใช้คำว่าอะไรนะครับเราก็พลิกแพลงกันเล็กน้อยครับใช้คำว่า heavy to very heavy rain ก็แปลว่าฝนตกหนักถึงหนักมากขอยกตัวอย่างประโยคนะครับ ในภาษาไทยนะครับถ้าจะพูดว่าคาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในคืนนี้นะครับคำว่าคาดว่านี้ก็คือการคาดการณ์หรือว่าการคาดคะเนหรือว่าการพยากรณ์นะครับภาษาอังกฤษนะครับในประโยคนี้จะพูดว่า heavy to very heavy rain is forecast for tonight. Heavy to very heavy rain is forecast for tonight นะครับประโยคนี้นะครับมีคำว่า heavy to very heavy rain นะครับนั่นก็คือฝนตกหนักถึงหนักมาก แล้วก็มีคำว่า is forecast แปลว่าพยากรณ์หรือว่าคาดการณ์ว่านะครับ for tonight ก็คือในคืนนี้นะครับก็คือเป็นการคาดการณ์เหตุการณ์ที่น่าจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับเราก็ใช้คำว่า forecast for นะครับ forecast for แปลว่าคาดการณ์ว่าหรือว่าพยากรณ์ว่านะครับเวลาที่มีฝนตกหนักนะครับพายุเช่นเดียวกันนะครับก็มักจะมีฝนตกติดต่อกันเป็นเวลานานนะครับคำว่าฝนตกติดต่อกันเป็นเวลานานนะครับอาจจะหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงหรืออาจจะเป็นช่วงเช้าช่วงบ่ายหรืออาจจะเป็นทั้งกลางคืนเลยก็ได้นะครับนั่นก็คือเป็นตัวอย่างฝนตกติดต่อกันเป็นเวลานานนะครับในภาษาอังกฤษครับก็จะใช้คำว่า constant rain constant rain นะครับขอยกตัวอย่างประโยคในภาษาไทยนะครับบอกว่าคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกติดต่อกันเป็นเวลานานในภาคเหนือ ในภาษาอังกฤษนะครับก็จะใช้ประโยคนี้ครับว่า constant rain is expected in the north.
Constant rain is expected in the north นะครับคำว่า constant rain ก็คือฝนตกติดต่อกันเป็นระยะเวลานานนะครับ is expected แปลว่าคาดการว่าหรือว่าคาดว่า ในที่นี้ก็คือการพยากรณ์ครับ in the north แปลว่าในภาคเหนือหรือว่าในภูมิภาคเหนือ ในที่นี้ก็คือของประเทศไทยนะครับ จากข่าวเกี่ยวกับประเทศไทย คราวนี้มาดูผลกระทบกันบ้างนะครับ จากการที่มีพายุเข้านะครับ มีฝนตกติดต่อกัน แล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมาก ส่งผลกระทบอะไรบ้างนะครับ แน่นอนครับว่าเกี่ยวข้องกับอุทกภัยนะครับ นั่นก็คือน้ำท่วม ในภาษาอังกฤษครับคำว่าน้ำท่วมใช้คำว่า flood flood สะกดนะครับ F L O O D flood คำนี้นะครับไม่อ่านว่า flute นะครับ สังเกตว่ามันอาจจะคล้ายๆกับคำว่า food ที่แปลว่าอาหารใช่ไหมครับ F O O D แต่ทีนี้เติมตัว L เข้าไปหนึ่งตัวนะครับ ออกเสียงต่างกันนะครับ อ่านว่า flood flood แปลว่าน้ำท่วมนะครับ จะใช้เป็นคำนามก็ได้ หรือว่าใช้เป็นคำกริยาก็ได้ ในข่าวจากในข่าวนี้นะครับ จะขอยกตัวอย่างการใช้คำว่า flood ในรูปแบบของคำกริยานะครับ ขอยกตัวอย่างประโยคภาษาไทยก่อนนะครับ ประโยคภาษาไทยครับบอกว่าฝนตกหนักทำให้น้ำท่วมในหลายจังหวัด ในภาษาอังกฤษนะครับ จะใช้ประโยคนี้ครับบอกว่า the heavy rain flooded many provinces. The heavy rain flooded many provinces นะครับคำว่า heavy rain นะครับเมื่อครู่ก็คือได้คุยกันไปแล้วนะครับแปลว่าฝนตกหนักใช่ไหมครับ flooded แปลว่าทำให้น้ำท่วมนะครับหรือว่าน้ำท่วมก็ได้ many provinces ก็แปลว่าหลายจังหวัดนะครับรวมกันเป็นเหตุการณ์นี้นะครับฝนตกหนักก็ทำให้หลายจังหวัดเนี่ยเกิดน้ำท่วมขึ้นนะครับเวลาที่เกิดน้ำท่วมนะครับบางแห่งก็อาจจะเกิดสถานการณ์ที่เรียกว่าน้ำท่วมฉับพลันนะครับคำว่าฉับพลันก็คือเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับการที่น้ำท่วมฉับพลันก็คือการที่เกิดน้ำท่วมขึ้นอย่างรวดเร็วในบริเวณที่ราบลุ่มหรือว่าที่ลุ่มต่ำนะครับสาเหตุนะครับก็มาจากการที่ฝนตกหนักติดต่อกันเป็นระยะเวลานานนะครับทำให้แม่น้ำลำธารหรือว่าพื้นดินนะครับไม่สามารถที่จะดูดซับน้ำเอาไว้ได้ทันน้ำก็เลยไหลไปตามพื้นดินที่ราบลุ่มต่ำอย่างรวดเร็วก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าน้ำท่วมฉับพลันในภาษาอังกฤษครับใช้คำว่า flash floods flash floods คำนี้นะครับมาจากคำว่า flash flash ก็คือการที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วหรือว่าฉับพลันนะครับคุณผู้ฟังอาจจะนึกถึงคำว่า flash ที่เป็นแสง flash หรือว่าไฟ flash ของกล้องถ่ายรูปใช่ไหมครับเวลาที่ถ่ายรูปแล้วก็มีไฟ flash ก็จะเกิดขึ้นแบบรวดเร็วฉับพลันแล้วก็ แวบเดียวหรือว่าวาบเดียวเท่านั้นเองนะครับ รวมกับคำว่า flood ที่แปลว่าน้ำท่วมนะครับ flash flood ก็แปลว่าน้ำท่วมฉับพลันนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างจากข่าวนะครับ ถ้าจะบอกว่าเกิดน้ำท่วมฉับพลันในหลายหมู่บ้านในจังหวัดน่าน นะครับ เหตุการณ์นี้ก็เกิดเกิดขึ้นในจังหวัดน่านนะครับ น้ำท่วมฉับพลันในหลายหมู่บ้านในจังหวัดน่าน ภาษาอังกฤษครับ ก็จะใช้ประโยคนี้ครับ บอกว่า flash floods hit many villages in Nan province. Flash floods hit many villages in Nan province นะครับคำว่า flash floods ก็แปลว่าน้ำท่วมฉับพลันนะครับคำว่า hit ปกติแปลว่าตีนะครับ แต่ในที่นี้ครับใช้กับน้ำท่วม hit ก็คือหมายถึงว่าเกิดน้ำท่วมขึ้นนะครับ many villages แปลว่าหมู่บ้านจำนวนมาก หรือว่าหลายหมู่บ้านนะครับ in Nan province ก็คือในจังหวัดน่านนะครับ อันนี้น้ำท่วมฉับพลันนะครับ หากเกิดที่ภูเขานะครับ หรือว่าต้นน้ำจากภูเขาลงมาเนี่ยอย่างรวดเร็วนะครับ เราก็จะมีชื่อเรียกเฉพาะว่าน้ำป่าไหลหลาก นะครับ ในที่นี้ก็คือน้ำท่วมอย่างรวดเร็วในบริเวณที่ราบต่ำแล้วก็เกิดที่ใกล้ภูเขาต้นน้ำต่างๆนะครับ สาเหตุเดียวกันกับน้ำท่วมฉับพลันเลยนะครับ นั่นก็คือเนื่องจากฝนตกหนักติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน อาจจะหลายชั่วโมง อาจจะหลายวันนะครับทำให้พื้นดินหรือว่าต้นไม้เนี่ยดูดซับน้ำไว้ไม่ไหว น้ำก็จึงไหลบ่าลงมาจากที่สูงลงมายังที่ราบต่ำอย่างรวดเร็วนะครับ เกิดเป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าน้ำป่าไหลหลาก ซึ่งคำนี้นะครับในภาษาอังกฤษใช้คำว่า forest runoff forest runoff มาจากคำว่า forest ที่แปลว่าป่าหรือว่าป่าไม้นะครับ กับคำว่า run off run off ก็แปลว่าการที่น้ำเอ่อไหลลงมาจากที่สูงลงมาสู่ที่ต่ำนะครับ ยกตัวอย่างประโยคจากข่าวนะครับ บอกว่าประชาชนที่อยู่อาศัยในบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขา ควรเตรียมตัวรับมือกับน้ำป่าไหลหลาก ในที่นี้ก็เตือนภัยนะครับ โดยเฉพาะกับประชาชนที่อยู่อาศัยบนภูเขาหรือว่าเชิงเขาหรือว่าเนินเขาต่างๆนะครับ เมื่อเกิดฝนตกติดต่อกันเป็นระยะเวลานานนะครับ ก็ต้องระวังว่าจะเกิดน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นนะครับ ในภาษาอังกฤษครับประโยคนี้จะพูดว่า people living near hillsides should brace for forest runoff. People living near hillsides should brace for forest runoff นะครับ people ก็คือประชาชนนะครับ หรือว่าผู้คนหรือว่าชาวบ้านก็ได้นะครับ living near hillsides ก็คือที่อาศัยอยู่ใกล้กับที่ลาดเชิงเขานะครับ should brace for ควรที่จะเตรียมพร้อม หรือว่าควรที่จะเตรียมตัวรับมือกับ forest runoff ก็คือเป็นน้ำป่าไหลหลากนั่นเองนะครับ มาถึงคำสุดท้ายนะครับ ผลกระทบอย่างหนึ่งเวลาที่เกิดพายุหรือว่าฝนตกหนักติดต่อกันเป็นระยะเวลานานนะครับ อย่างหนึ่งเลยก็คืออาจจะส่งผลกระทบทำให้เกิดไฟดับได้นะครับคำว่าไฟดับในภาษาอังกฤษครับใช้คำว่า power outage Power outage ซึ่งคำว่า power ในที่นี้หมายถึง electricity หรือว่ากระแสไฟฟ้านะครับ outage ก็คือการหายไป การขาดช่วงไปนะครับ ในที่นี้ power outage ก็คือไฟดับ และอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า blackout blackout นะครับ ก็แปลว่าไฟดับได้เช่นเดียวกันนะครับ เวลาที่ฝนตกหนักนะครับอาจทำให้มีความชื้นในอากาศสูง ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ง่าย แล้วก็ทำให้ไฟดับได้ง่ายนะครับ หรือในบางครั้งนะครับที่มีลมพัดแรงครับ ก็อาจจะพัดต้นไม้กิ่งไม้นะครับ ไปทับสายไฟฟ้าทำให้กระแสไฟฟ้าทำงานผิดปกติได้ ระบบไฟฟ้านะครับก็เลยถูกตัดโดยอัตโนมัติ เพื่อป้องกันการเกิดไฟฟ้าลัดวงจร ก็ทำให้เกิดไฟดับขึ้นนะครับ ในภาษาอังกฤษครับสั้นๆเลยนะครับคำว่าไฟดับ ใช้ประโยคนี้ครับบอกว่า there is a power outage there is a power outage หรืออาจจะบอกว่า we have a power outage we have a power outage ก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าไม่ใช้คำว่า power outage นะครับ ก็ใช้คำว่า blackout แทนได้นะครับ ใช้รูปแบบประโยคเดียวกันเลยนะครับ ไฟดับนะครับ there is a blackout there is a blackout หรือจะบอกว่า we have a blackout we have a blackout ก็ได้นะครับ คุณผู้ฟังครับ แม้ว่าพายุมู่หลานจะได้ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ แต่ว่าในช่วงฤดูฝนอย่างนี้นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยครั้งเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวอากาศเย็นชื้นนะครับ ก็หวังว่าคุณผู้ฟังนะครับจะได้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศนะครับ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงกันทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ครับรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษครับได้หมดเวลาลงแล้วนะครับ ก็พบกันใหม่นะครับ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามกันนะครับ พบกันได้ใหม่ครับในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ